ลงทุนเงินแท่งดีไหม เห็นราคาถูกกว่าทองคำเยอะ มีคนถามผมช่วงนี้เยอะมาก ผมเคยเขียนไปแล้วรอบหนึ่ง คราวนี้จะมาอธิบายแบบละเอียด แล้วลองตัดสินใจกันเองนะครับ การซื้อเงินแท่ง silver ข้อสำคัญที่คุณต้องรู้เลยนะครับคือ ซื้อเงินแท่งจะมีรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนที่คุณไปซื้อกับร้าน เพราะไม่ได้รับการยกเว้นภาษีครับ ไม่เหมือนทองคำที่ได้รับการยกเว้นภาษี แต่หากคุณนำมาขายคืนกับทางร้าน จะได้เฉพาะราคาเนื้อเงิน ไม่มีราคา VAT มาคำนวณครับ มาดูกรณีตัวอย่างจริง ราคาของเงินแท่งอ้างอิงจริงวันนี้ ตัวอย่างจากร้านในไทย ราคาเม็ดเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ณ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์หกนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาที ขายออกที่ หกร้อยสี่สิบแปด บาทต่อบาทน้ำหนัก หรือเอาประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปด บาทต่อกิโลกรัม รับซื้อที่ หกร้อยสิบแปด บาทต่อบาทน้ำหนัก หรือเอาประมาณ สี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยกตัวอย่าง เรามีเงินซื้อเม็ดเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์จำนวน ห้าพัน บาท แล้วเราอยากขายวันเดียวกัน อ้างอิงราคาตัวอย่างราคาเม็ดเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ด้านบน และถือว่าราคาที่ประกาศยังไม่รวม VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ตอนซื้อ เงินซื้อ ห้าพัน บาท ที่ราคาเม็ดเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หกร้อยสี่สิบแปด บาทต่อบาทน้ำหนัก ปริมาณเม็ดเงินที่ได้ ห้าพัน หาร หกร้อยสี่สิบแปด เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ บาทน้ำหนัก หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหกสอง กรัม ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ต้องจ่าย ห้าพัน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ บาท ต้นทุนรวมตอนซื้อที่เราต้องจ่าย ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท สอง สมมุติเราตอนขายคืนทันทีในวันนั้นใช้ราคารับซื้อ หกร้อยสิบแปด บาทต่อบาทน้ำหนัก เงินรับคืน เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ คูณ หกร้อยสิบแปด เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดห้าสอง บาท แวตที่จ่ายไปไม่มีการคำนวณเหมือนโดนตัดไปเลยเวลาขายคืน สาม ผลลัพธ์ เงินที่เราไปซื้อร้าน ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท เงินที่เราขายแล้วร้านให้เรา สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดห้าสอง บาท ขาดทุนทันทีประมาณ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาท หรือลบ สิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนรวม สรุปคือ ถ้าซื้อเม็ดเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ เราจะขาดทุนไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์และต้องรอให้ราคาแร่เงินของตลาดโลกขึ้นไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์เราถึงจะขายแล้วเท่าทุน สุดท้ายจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่บุคคล ไม่ใช่การแนะนำการซื้อขายนะครับ ถ้าจะซื้อแท่งเงินแทนเม็ดเงิน ร้านที่ขายบาร์หนึ่งกิโลกรัม เช่นโบวินส์มักระบุว่า ราคาขายยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์และมีพรีเมียมการทำแท่งหรือตาประทับเพิ่มเหนือราคาสปอตเล็กน้อย ทำให้จุดคุ้มทุนยากขึ้นอีกเมื่อเทียบกับเม็ดเงิน